nutpintochannel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GTA 5 Fashion Week Finale นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คนก็ได้ขับเคี่ยวกัน และผลโหวตก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ด้านหลังของผมคือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดพร้อมกับ mentor พิเศษอีก 3 ท่านด้วยกันในวันนี้ ผู้ที่ตกรอบได้แก่คุณ
เป็นทอยเป็นทอย
<laughs> พูดไวยังเลย
คุณเบนทอยอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
คุณเบนทอยครับ คุณเบนทอยคุณไม่มีใครโหวตให้เลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเอ่ย
ก็คงตามไม่ถึงนะครับ
ตามไม่ถึงนะครับ
โอ้โห
ไม่เข้าใจความติดของผม
คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ตกรอบจะต้องเจอกับอะไร
บูชายัน
คุณเบนทอยครับ
ไป
คุณออกจากการแข่งขันนี้ครับ ไปห้องดำนะครับ
โอ้ย
ขึ้นไปครับ ในฐานะคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดใน week ที่แล้วนะครับ ได้แก่คุณหมูนะครับ คุณหมูต้องมาเป็นคนส่งคุณเบนทอยออกจากการแข่งขันนี้ครับ
ไม่ถนัดเลย
ไปเป็นบอลไปเป็นบอล
ไปยังอยู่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 
เกือบโอ้
ต้องมีคนกลับไปรับ
ตามลงมาครับ
ใช่
ไม่ตายครับผม
อยู่ตรงเยี่ยงกันเนี่ยภารกิจนี้นะครับ คุณหมูช่วยลงไปนิดนึงนะครับ
อยู่ตรงเงี้ยง
เฮ้ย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 
อ้าวลงไปผิดเงี้ยง
ลงผิดเงี้ยงแล้ว
ไป
เอาเฮ้ย ลงได้เหรอ
ได้ ลงได้ดิ
เอาพี่
ตาย
ก็เป็นภาพการล่อนลงของผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับ ไป ไป
โอ้ย
แปดเสียงน้ำแคลด
เมื่อกี้จีจี้เหรอ และตอนนี้นะครับก็เป็นรอบ Final Round แล้ว ซึ่งผู้แข่งขัน
ผู้แข่งเขาผู้แข่งเขา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
และตอนนี้นะครับก็มาถึงรอบการแข่งขัน finale แล้วนะครับ ผู้เข้าแข่งขัน 3 คนสุดท้ายได้แก่น้องจีจี้ น้องหมูและน้องตั้มครับผมขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยครับ ทางด้านขวามือของผมเองนะครับก็คือผู้แข่งขันทั้ง 3 คนครับผม และด้านซ้ายคือคุณเบนซ์ทอยที่ตกรอบไปนะครับ แต่ว่าเขายังเสนอหน้ามาอยู่ตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้น commentator พิเศษในวันนี้ครับ และนอกจากนั้นวันนี้ได้รับเกียรติจาก mentor พิเศษอีก 2 ท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเบนซ์อีโก้และมาร์จูโดครับเชิญเลยครับผม เดินมาเนียนๆมากนะครับ
ตบมือ
เอาละครับ
Low effect
การเข้าแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็คือน้ำตกด้านหลังนั่นเองครับ จะเป็นฉาก finale ของเราในวันนี้ครับทำยังไงก็ได้ให้กระโดดลงมาจากน้ำตกแล้วถ่ายรูปให้สวยที่สุดครับผม จะมี prop ก็คือสตันแมนของเราคุณโอ๊ตครับผมเลซี่บีอยู่ไหนครับ
นี่ ดู
บันไดบันได
เปิดตัว
คุณโอ๊ตนี่เป็นสตันท์แมนอยู่กับฮอลลีวูดเลยนะครับ เล่นหนังมาหลายเรื่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับมิยาบินะครับ ROE เล่นมาหมดแล้วครับ stunt มาหลายเรื่องแล้ว
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เป็นคนที่พ่นน้ำเข้ามาในจอแทนพระเอกของเรานั่นเอง
โดนแก้ผ้า
วันนี้เขาจะรับหน้าที่ขับรถกระบะเพื่อชนผู้แข่งขันของเราให้ได้ภาพสวยที่สุดครับผม พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
จีจี้
เริ่มที่จีจี้ก่อนเลย
หลังจากครั้งที่แล้วจีจี้ได้เป็นคนสุดท้ายวันนี้จะให้คุณได้เริ่มก่อนเลยครับผม
เย้
โอเคครับ ให้เวลาเธอเตรียมตัวสักครู่หนึ่ง น้องจีจี้คะในฐานะที่เป็นผู้เข้าแข่งขันคน3คนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างคะ
ก็แน่นอนค่ะจีจี้มาพร้อมกับแสงสีแล้วก็ความ confident นะคะแน่นอนทุกคนสู้จีจี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
แล้วคิดยังไงกับผู้เข้าแข่งขันอีก2คนที่เหลือบ้างครับมีอะไรจะบอกเขาไหมฮะ
แซบสู้จีจี้ไม่ได้หรอกค่ะ
เอาละครับน้องหมูแล้วในฐานะที่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่เข้ารอบชิงนี่วันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับ
ไม่ได้เตรียมนะจริง ๆ ไม่ได้ชื่อหมูด้วยนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
เป็นญาติกับติชาฮะชื่อติชาล่าติชาล่า ตบมือตบมือ ตบมือ ตบมือไม่เตรียมอะไรนะใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ติชาล่า
ขอแนะนำ mentor คนใหม่ของเรานะครับ คุณมาร์ชจูโดนะครับ วันนี้คิดยังไงกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนบ้างครับ
แข็งตรงไหน
เรื่องใครอ่อนใครแข็งเหรอครับ
ผมว่าผมแข็งได้
พี่ตั้มนะครับ
พูดดีๆนะครับผมอ๋อดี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 มากดีมาก
ตั้มทีมแข็ง
ดีมากดีมาก
แน่นอน
จีจี้น่าจะปานกลางปานกลาง
แม้รู้นะว่าพูดเพราะความ
ส่วนหมูหมูนะครับ
พูดดีๆ
ว่า work สุดแล้ว อ่อนสุดแล้ว ตอนนี้เหมือนมีอะไรจ่อหัวอยู่ไม่รู้รอบด้านเลยครับ
ดูปากสั่น
กัดฟันพูดทั้งนั้นครับกัดฟันพูดครับต้องรอดูผลงานนะครับ ว่าแต่ละคนก็ create ผลงานได้ดีนะครับ ต้องรอชมครับว่าผลงานใครจะเป็นยังไง
คุณเบนอีโก้ครับ คุณคิดยังไงกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนบ้างครับ
สำหรับสามคนคิดว่า ดูไม่มีจุดยืนของตัวเองทุกคนเลยนะ
หรือว่าเป็นวิญญาณ
ไม่มีจุดยืน
ดู low class มากเลยไม่รู้มาทำไมเสียเวลา
โอ้โห
นี่จะกลับบ้านไปกินข้าวนอนแล้วนะ
เสียงแบบเอ็กโคอยู่งานวัดมากเลยนะครับคุณ
เล่นเล่นห้องน้ำเหรอครับ
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราก็คือคุณจีจี้นะครับในรอบชิงชนะเลิศเราให้โอกาสแค่คนละ2 take เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น take แรกทำให้ดีที่สุดครับคุณจีจี้พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2
โถไม่เหลือน้ำซัดอีก
เห็นแล้วครับโอเคถ่ายแล้วครับ ได้ take สุดท้ายครับคุณจีจี้ได้อีก take เดียวนะครับนี่แหละครับความกดดันของรอบชิง mentor คนอื่นว่าไงบ้างครับจากความผิดพลาดของจีจี้ใน take นี้
ต้องพูดมากมาแข่งเอง แข่งเองเลย
ผมเห็นจากการสไลด์ลงน้ำตกจาก take แรกแล้วผมรู้สึกว่าคุณจีจี้จะต้องได้ที่3แน่นอนครับครั้งนี้
ครั้งที่แล้วก็ได้ที่3
เป็นที่หนึ่งในหัวใจทุกคน
ครับผม
นี่คือจะถ่ายแล้วบอกกันบ้างนะครับไม่ใช่อยู่ดีก็ระเบิดแล้วก็ไม่บอกอะไรเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ท
ำพร้อมยัง
ใช่ค่ะ
5 4 3 2ว่ามา
โอ้ยกดผิด
ถ่ายไว้เรียบร้อยครับ โอเคครับผลงานของจีจี้ทั้ง2อันออกมาเรียบร้อยแล้วครับ mentor ทั้ง3คนว่าไงบ้างครับสำหรับงานของจีจี้
อ้าว
อย่าทำร้าย mentor ครับคะแนนอาจจะลดได้นะครับ
ผมว่ามันได้อีกเลย
ได้อีกได้กว่านี้
มันได้กว่านี้
ภาพนี้เป็นไงครับถ่ายเลยสวยดี
ผมว่าอันนี้โอเคแล้ว
โอเคอันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับเข้าแข่งขันไปคือคุณตั้มนะครับเชิญ
ครับผม
ประจำที่ได้เลยครับคุณตั้มจาก week ที่แล้วนี่เขาทำผลงานไว้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความ create หรือว่าการสร้างสรรค์ของเขานี่เป็นที่พูดถึงอย่างมากน้องๆคอมเมนต์ไว้มากมายทีเดียวตอนนี้คุณตั้มได้เอาอุปกรณ์เข้ามาแล้วนะครับ prop ชิ้นแรกคือเครื่องบินครับเฮลิคอปเตอร์ จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ช่วยหันอีกด้านหนึ่งออกทางน้ำตกนะครับนั่นแหละครับถูกต้องครับ
เยเช่แล้วไงครับจะเกิดอะไรขึ้นบอกผมด้วยผมเป็นคนถ่าย
ค่อยๆลงจอดหน่อยครับ
ค่อยๆลงจอด
นี่แค่ฉากเปิดตัวครับพี่
อ๋อนี่เปิดตัวเฉยครับยังไม่ได้ถ่ายโอ้โหตัดใบหญ้าปลิว
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ด้วยบริการ
คุณมัดคุณขับดีๆหน่อยครับคุณมัดอยู่โด อ๋อผมนะครับแพงนะครับ
ก็ลงจอดสวยมากครับสวยจริงๆหายไปแล้วครับ นั่นคือการลงของคุณเหรออ๋อนี่คือ flare นี่คุณสั่งมาเป็น prop เหรอฮะเนี่ย
เปล่าค่ะ
ไม่ได้สั่ง
ยิง
เอาออกไป
รบกวน
5 4 3 2มาดูผลงานของเขาครับทำอะไรกันอยู่ครับ
เลย อ้าว
มีเสียงอ้าวมีเสียงอ้าว
มีคนเล่นสกปรกครับผม
นี่ห้ามซุ่มยิงคนอื่นนะครับผิดกฎนะครับคุณหมูหรือเปล่าครับเนี่ย
แน่นอนเลยครับเนี่ยต้องจ่ายคะแนนเลยครับ
ช็อตที่2ครับคุณตั้มคุณมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับมีอะไรงัดออกมาให้หมดครับนี่คือรอบชิงแล้ว
ทอยขับมาดิแล้วก็ยิงปืนใหญ่ใส่ผมเลย
ได้
เอาอย่างนั้นเนี่ย
ก็คือจะใช้เฟรมเดิมแต่ว่ารอบนี้จะเป็นรถถังนะครับเขาบอกจะสั่งรถถังยิงเขาให้ปลิวออกมาเลยนะฮะ
พอตายแล้วมันก็ขึ้นยากยากจะฆ่ากันทำไมวะเนี่ย
เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ หัวร้อนนะครับมีคนเข้ามาแจมในเฟรมแล้วคุณหมูคุณออกไปก่อนครับคุณทำ compose เสียนะครับออกไปก่อนครับ
คุณหมูอีกแล้วเหรอครับ
จะอยู่ในวงการแบบนี้ไม่ได้นะครับทำตัวแบบนี้
แย่จริง
5 4 3 2มาครับ
โอ้โห
ถ่ายไว้เรียบร้อยครับ แต่คุณตั้มเหมือนจะพลาดเหมือนกันเพราะว่าศพของคุณไม่ได้ลอยลงมาในน้ำตกครับ คุณมาร์จูโดครับ คุณคิดว่า
ผิดหวังนิดนึงครับ
ผิดหวังนะฮะเพราะว่าติดตามเขามา
ผิดหวังนิดนึง
ตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าวันนี้เขาทำพลาดนะครับ ทั้งสองช็อตเลยด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมเคลียร์กับเบนทอยแป๊บนึงครับอยู่ไหนครับ เบนทอยมานี่เลยมีเรื่องต้องเคลียร์กันหน่อยละ
ต้องรอดูครับ คุณหมูครับ คนสุดท้าย เขาจะทำได้ดีกว่าอีกสองคนหรือเปล่า แล้วสตันแมนคุณเลซี่บีก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะครับในงานนี้ 5 4 3 2 มา ถ่ายแล้วครับ โอ้โห ถึงจะไม่อยากพูดแบบนั้นก็ตามนะครับ แต่ว่าภาพนี้ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ คุณยังได้สิทธิ์อีกช็อตหนึ่งนะครับ มาครับ ช็อตที่ 2 ช็อตสุดท้ายของคุณหมูครับ จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะชนะหรือเปล่าครับ ตอนนี้ตั้มเป็นผู้ช่วยให้หมูนะครับ ไม่รู้จะมีการเล่นสกปรกกันหรือเปล่านะครับตอนนี้
ไอ้ผมไม่มีผมเป็นคนยุติธรรมครับผม
5 4 3 2 มาครับ
มาเลย
พี่ไปดิพี่ดิพี่ไป
ติดอ่ะมันติดมันติดมันติดอ่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาประกาศผลผู้ชนะการแข่งขัน GTA 5 Fashion Week Finale แล้วนะครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนยืนอยู่ตรงนี้แล้วกับผลงานของเขาทั้ง 3 ภาพ ถาม mentor ของเราดูครับ เริ่มที่คุณเบนทอยก่อนนะครับ อดีตผู้ตกรอบคิดว่าใคร สมควรจะได้เป็นผู้ชนะในวันนี้ครับ
เป็นทอยครับผม
ออกผิดครับผม
นำไปหนึ่ง
มีถูกมีผิดด้วยเหรอครับ คุณเบนซ์อีโก้ครับ คุณในฐานะที่เป็นผู้นำวงการแฟชั่นมาตลอด คิดว่าวันนี้ภาพถ่ายใครเข้าตามากที่สุดครับ
ผมว่าของจีจี้ดูธรรมชาติสุดแล้วนะ
ดูธรรมชาติสุดใช่ไหมครับ
ยอดไม่อยากจะเชื่อเลย
หมายความว่าคุณให้จีจี้ชนะใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
จีจี้กำลังเมายาอยู่เลยนะตอนนี้เธอดื่มไปไม่
กำลังย้อมใจกลัวแพ้
ดื่มย้อมใจนะคิดว่าจะแพ้นะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกคนนึงเป็นคนตัดสินครับ คุณมาร์จูโดครับคะแนนเสียงของคุณที่มีอยู่คุณจะมอบให้กับใครครับ
ครับผม ให้คุณหมูครับ
ให้คุณ
โอ้
หลังจากตอบเสร็จก็ตายเลยครับ ตอนนี้หมู1จีจี้1นะครับ ตอนนี้คะแนนสูสีกันครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาโหวตในรอบ final ครับ คุณโอ๊ตคุณเป็นตัวแถมนะครับ คุณต้องเลือกนะครับ คะแนนของคุณจะเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ว่าใครเป็นคนชนะ
คะแนนของผมแล้วครับ
ครับ มึงช่วยอยู่นิ่งๆนะครับ
ได้ครับ
ว่าไงครับ หมูหรือจีจี้พูดสิครับ
เลือกยากเลือกยากมากเลยนะครับอันนี้ ให้
พูดดีๆสัก
ให้จีจี้ได้นะครับ ให้จีจี้ได้นะครับ
เออ
จีจี้เหรอ
เฮ้ยจีจี้เหรอ
ไอ้จีจี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ชนะในการแข่งขัน GTA 5 Fashion Week Finale เป็นคุณจีจี้ครับ ปรบมือ
ขอบคุณทุกคนม
รถมันอยู่นี่รถมันอยู่นี่
ก็คือนาทีที่เธอได้เป็นแชมป์ของเราครับมีอะไรจะพูดกับกล้องไหมครับพูดได้เลยครับ
ใจจะทำอะไรไม่ถูกแล้ว ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่ต้องมีอะไรมากทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ชนะได้แล้วค่ะมันเป็นพรสวรรค์
โอเคครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผู้ที่ชนะก็คือคุณจีจี้นั่นเองครับแต่ว่าการแข่งขันของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นเราติดตามได้ในซีซั่นต่อไปว่าใคร จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ครับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อน สวัสดีครับลาไปแล้วครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
โอ้ยส่งแบบดิจิตอล
ขาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีก โอ้ย เรียบร้อยครับ